กูไม่เข้าใจเวลามึงอกหักต้องหาความหมายอะไรไม่เห็นมีความหมายเลยเวลาเลิกกันเอาแล้วมึงจะเอาความหมายอะไรอ่ะ มึงจะเอาพจนานุกรมไหมล่ะ คือมึงจะเอาเมียมึงที่มึงเลิกกันไปเนี่ยไปบันทึกกันมาในพจนานุกรมเหรอ ฮะหรือจะไปบันทึกไว้ในราชบัณฑิตยสถาน มึงต้องเขียนใส่สารานุกรมไทยไหมความรู้รอบตัวความหมายของการเป็นเมียที่คบกันมาตลอด3 ปี 5 ปี กูไม่เข้าใจจะต้องหาความหมายอะไรที่ผ่านมาไม่มีความหมายเลยใช่ไหมครับเลิกกันแล้วจะมีความหมายอะไรอ่ะ จะเอาความหมายอะไรก่อน ที่มึงคบกันมาต้องหาความหมายอะไรมันเลิกก็คือเลิกมันคบก็คือคบ ทำไมจะต้องไปอะไรอาวรณ์กับการคบหาสมาคมกันกูไม่เข้าใจ เลิกก็คือเลิกตั้งต้นชีวิตใหม่เดี๋ยวมึงได้เมียใหม่มึงก็ลืมเมียเก่าอีเมียมึงเมียที่เคยเป็นเมียมึงเดี๋ยวมันได้ผัวใหม่มันก็ลืมผัวเก่ามันเป็นธรรมดาของโลก วันนี้มึงจะรักกันแค่ไหนวันหนึ่งมึงได้คนใหม่เดี๋ยวมึงก็ลืมกันหมด อันนี้จังไม่เที่ยงแต่วันนี้มึงยังยึดมั่นถือมั่นอยู่มึงเลยมานั่งถามหาความหมายแต่วันใดวันหนึ่งที่มึงเจอคนที่ดีกว่าคนที่เหนือกว่าคนที่มึงอยู่ก่อนแล้วมีความสุขเดี๋ยวมึงก็ไปแล้วมึงก็จะลืมมีคนเก่าหมดแม้มึงจะรักกันปางตายขนาดไหนก็ตามแต่เมื่อวันหนึ่งมันถอนอุปทานได้มันก็ไปยึดเอาคนใหม่มันก็เลิกเอาคนเก่าไม่ยึดเอาคนเก่าอีกต่อไป มันเป็นของมันเช่นนั้นเองมันเป็นทัตตา มึงอย่ามาคิดว่าวันนี้มันนอนอยู่กับมึงมันนอนเอาอยู่กับมึงวันหน้ามันไปนอนเอากับคนอื่นไม่ได้ มันผ่านมาไม่รู้กี่คนไม่ใช่มึงในชีวิตมันที่เป็นคนแรก